สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวหมากันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าจีจ้านะคะ เป็นหมาที่อายุประมาณสิบสามแล้วค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งหาก่อนนะคะ อีกตัวหนึ่งชื่อเมโลค่ะ อายุประมาณสิบขวบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขี้กลัวค่ะ บ๊ายบายนะคะ ช่วยติดตามช่องวัฒนาชัยแสงด้วยนะคะ